เหลือ 68 ตัวในตู้ทุกคน 68 ตัวในตู้แล้วนิดเวดเป็นตัวที่อยู่บนสุดเลยนะครับ ของห่วงโซ่อาหาร <laughs> แล้วก็จุ่มแรกของ EP นี้ครับ นับ 1 2 3 แตกเลยไหม ครับ โอ้โห โอ้โห ไฮไลท์ เฮ้ย เอา epic มาครับ
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เป็น EP ที่ 3 ครับ เปิดแพ็ค Epic European Club Attacker หลายคนที่ดูคลิปไปเมื่อวานบอกว่ารอ EP ต่อไปเลยครับพี่ โอ้โห รู้อยู่แล้วว่าผมต้องเปิดใช่ไหม มาไกลจนถึงครึ่งตู้แล้วนะครับ ก็โอ้โห ไม่เปิดก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ แล้วบางคนก็บอกว่ายอมแพ้จริงๆเลยครับนะครับ พูดเหมือนว่าเหมือนผมเหมือนรู้ว่าผมจะเปิดแหละ นะหลายๆคนติดตามผมมาก็ขอบคุณมากๆครับ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดโดยเฉพาะคนที่ติดตามมาตั้งแต่ยุค PES นะ ภาคนี้สูตรไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะไม่ใช่ไม่ค่อยได้ผล ไม่มีการใช้สูตรเลย <laughs> ภาคที่แล้วนี่ใช้สูตรบ่อยมากนะครับ แต่ว่าภาคนี้นี่คือ bye bye ฮะ ใช้ทองอย่างเดียวครับ มีทองไม่ต้องมีสูตรนะครับพาเวลเนเวตครับร่างนี้ ตันอยู่ที่106แล้ว ที่สำคัญ EP นี้ผมเตรียม แนวทางการอัพมาแล้วทุกคน หลายครั้งที่ผมเตรียมแนวทางการอัพนะ คือโอกาส ไม่ออกเยอะมาก ส่วนมากก็จะเปิดไม่ออกนะครับ EP นี้ผม มี2จุ่ม มีแค่2จุ่มเท่านั้นสำหรับร่างนี้นะ หวังว่าจะได้ หวังว่าจะได้ แล้วก็เตรียมอะไรนะ skill ที่จะใส่ไว้ด้วยนะครับ หวังว่าจะได้ หวังว่าจะได้ อ่ะ EP นี้ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ โดยเฉพาะคนที่ติดตามผมมาโดยตลอดตั้งแต่ยุค PES นะ ขอบคุณมากๆครับที่ยังอยู่ด้วยกันมาโดยตลอด แล้วหลายคนที่ ติดตามกันมาทุกคลิปทุกคลิป บางคลิปอาจจะมียอดวิวน้อยหน่อย บางคลิปอาจจะมียอดวิวเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่ามันไม่หวือหวาเหมือนกับเมื่อก่อนเนาะ ก็ขอบคุณมากๆที่ยังอยู่ด้วยกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้เปิดแพ็ค Epic หรือ Showtime ตัวที่ต้องการ ขอให้ได้จุ่มแรกจุ่ม2ให้ได้ตัวที่ต้องการด้วยนะครับ โดยเฉพาะวันพฤหัสที่จะถึงนี้ก็อาจจะมีแพ็คใหม่มาให้เราเปิดอีกมา เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนไมค์ใหม่แล้ว เผื่อว่าบางคนยังไม่ได้สังเกตหรือว่าบางคนยังไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนไมค์ใหม่แล้วนะ ที่เสียงมันยัง แหบๆอยู่หรือว่าแรงไปหน่อย ก็ มันยังไม่ค่อยเสถียรเพราะว่าผมยังจับทิศทางใหม่ๆยังไม่ค่อย ถูกเท่าที่ถูกเท่าที่ควรนะครับเพราะว่า ยังไม่รู้ limit ของใหม่ๆนี้รับหรือ support ได้แค่ไหนนะครับเสียง ชัดเจนดีไหมก็เม้นบอกกันด้วยนะครับ โอเคไปเปิดแพ็คกันครับแพ็คนี้เหลือมีเวลาแค่2จุ่มไม่ใช่มีเวลามีโอกาสแค่2จุ่มนะครับงบมีแค่นี้แล้วครับ ตอนนี้เปิดไปแล้วเดี๋ยวนะดูก่อน เหลือ68ตัวในตู้ทุกคน68ตัวในตู้แล้วนิดเวดเป็นตัวที่อยู่บนสุดเลยนะครับของห่วงโซ่อาหาร <laughs> ของห่วงโซ่อาหารผมจะทำให้เน็ตเวดลงมาอยู่ข้างล่างหน่อยนึงนะครับก็โดยการยังไงดี อ่ะ กดไปที่ นี่แล้วกัน position game ไม่ใช่ เปิดตามตำแหน่งนะครับ position ก็ มอเรนเตสอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับแล้วก็ พาเวนเนเวตก็จะลงมาอยู่ข้างล่างกลางๆแพ็คกลางๆตารางนะโอเคประมาณนี้นะ มา ไล่กันเลยฮะ ตอนนี้ผมจะไม่กดเน็ตเวทนะ อาจจะไม่กดเน็ตเวท จะไม่กดเน็ตเวทนะครับ หวังว่าจะได้หวังว่าจะได้ จุ่มนี้ขอให้ออกเลยแล้วกัน จุ่มนี้ขอให้ออกเลยแล้วกัน3มา1 2อ่ะแล้วกดตรงนี้อีก3 1 2ไม่รู้ทำไปทำไมแต่ว่าทำแล้วมันก็ เนาะมันก็ได้ลุ้นแล้วก็มันมีคุณค่าทางใจนะ <laughs> มันเหมือนจะ เพิ่มโอกาสไหมหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ ทำไปงั้นแหละ แล้วก็จุ่มแรกของ EP นี้ครับ นับ1 2 3แตกเลยไหม ครับ โอ้โห โอ้โหไฮไลท์ เฮ้ย เอา epic มาครับ โอ้โห epic มาขอเดดเวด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 แล้วก็ ขาวดำ ขาวดำ yes โอ้ให้มันอย่างงี้จบไปแพ็ค โอ้โห โอ้โห โอ้ใจหายใจคว่ำ คือมีงบอยู่แค่2จุ่มนะทุกคน นะ มีงบอยู่แค่นี้คือเปิดไม่ได้แล้วนะตอนนี้ <laughs> เปิดไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมตั้ง limit ของตัวเองไว้นะ1 เดือน จะเอาจริงๆจังๆแล้วก็จะล่าจริงๆจังๆตั้งงบไว้จริงๆจังๆแค่แพ็คเดียวนะต้องเลือก1แพ็คนะครับที่จะล่าจริงๆจังๆโดยที่แบบว่าทุ่มจนได้ตัวที่ต้องการนะประมาณนี้โอ้ยขอบคุณขอบคุณ ไม่จริงๆแล้วก็ไม่ต้องขอบคุณพี่โคหรอกเพราะว่า มันเป็นเงินของเราไง <laughs> แล้วก็มันเป็นเงินของ เงินที่เราหาได้นะ โอเค ยังไม่ถึง100ตัวนะทุกคนเหลือในแพ็ค58ตัวนะครับเหลือในตู้58ตัวก็โอเคได้ตัว top มา2ตัวเนาะก็น่าจะใช้กันยาวๆแล้วครับหลุยส์โชเลส108เป็นยังไงบ้างครับเม้นบอกกันหน่อยนะผมยังไม่ได้ใช้หลุยส์โชเลสนะทุกคนก็เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าตอนนี้ใช้ โชเลสค่า big time อยู่นะครับ107ผมว่า คือ107เนี่ยหลุยส์โชเลสใช้ได้2เท้าไง เนี่ย107 regularly นะครับใช้ได้2เท้า very high ด้วยนะ แต่ว่าหลุยส์โชเลสล่างลิเวอร์พูลอ่ะไม่ใช่ regularly นะทุกคน ใช้บ้างเป็นบางครั้งนะครับแต่ว่าถนัด2เท้าแหละแต่ว่าใช้ไม่บ่อยไงไม่ใช่ regularly นะครับ โอเค เนดเวดอยู่ไหนครับโอ้โห จุ่มแรกก็มาเลยเหรอ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่จุ่มแรกหรอกเพราะว่า เราเปิดมาหลายจุ่มแล้ว เกือบหมื่นทองเลย <laughs> ยังดีที่ไม่เกินหมื่นทอง <laughs> โอ้โห เอายังไงดีผมใช้จูดเบลลิงแฮมไม่ค่อยเข้ามือเลยทุกคน ทุกคนอัพยังไงบ้างเม้นบอกกันหน่อยนะครับ ผมใช้ไม่ค่อยเข้ามือเลยครับจูดอ่ะมันไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่อะผมว่าขนาดอัพผมอัพหลายรอบแล้วนะจูดอ่ะ จริงๆอัพหลายรอบแล้วนะฮะ อ่ะเอามาแทน นี่หน่อยเอามาแทน โรนัลโญ่นะ แล้ว โชเลสเหรอ โชเลสล่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเล่นไหมนะ แต่ตอนนี้ขอเน็ตเวทก่อนแล้วกันนะ ขอทำเน็ตเวทก่อนแล้วกันนะครับผมเตรียมแนวทางการอัพไปแล้วครับทุกคนอย่างที่บอกเมื่อกี้นะ อ่ะ อัพไปเลยครับ กด auto เข้าไปแป๊บเข้าให้ แล้วก็ booster เป็น Striker Instinct นะครับ มา Striker Instinct random สักหนึ่งดอกไหม ไม่เอาดีกว่าเนาะ select เลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียดาย Striker Instinct นะฮะ โอเค มา แล้วก็อัพครับ auto ไปก่อน ตรงนี้ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอาครับ ที่เตรียมไว้ก็คือ7 8 10 8 8นะ7 8 10 8 8ครับมา Shooting 7ครับ8 Passing นะครับแล้วก็ Dribbling 10 8 8แบบนี้เลยนะแล้วก็ตันอยู่ที่100และลงทีมได้106นะครับ ประมาณนี้ มาครับไปอัพ skill กัน ดูก่อนว่าเขามี skill อะไรบ้างนะ อ่ะ skill มี long range curler ครับ ปั่นโค้งนะ rising shot ครับ ยิงเหินๆ long range shooting skill ยิงไกลครับ acrobatic finishing ฮะ ยิงลูกท่ายาก phenomenal finishing skill พิเศษครับ จบสกอร์ด้วยท่วงท่าที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีนะ จ่ายบอลจังหวะแรกครับ จ่ายบอลทะลุช่อง cross ball ริมเส้นครับ แล้วก็ outside curler และ phenomenal finishing จ่ายบอลด้วย ลักษณะที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีนะครับ ไม่มี fighting นะทุกคน โอ้โห อันดับแรกก็ต้องมี fighting แล้วครับ fighting double touch sole control นะ ยังไงก็ต้องใส่ครับ แล้วก็ Marseille turn นะ เดี๋ยวผมไปดูร่างเก่าก่อนว่ามีไหมนะครับ อาจจะ เอายูเวนตุสร่างเก่าแทนก็ได้นะฮะ เดี๋ยวดูก่อน ดูดิ มีอะไรบ้าง มี one touch pass มี low lofted pass มี super sub โอ้โห มี first time shot มี double touch โอ้โห ไม่ใช่ละ คือร่างเก่าเขามี Marseille turn อันนี้เดี๋ยวนะ ผมน่าจะ ตอนแรกว่าจะเอาร่างเก่ามาอัพเลยนะ แต่ว่าเสียดายครับ เผื่อว่าอนาคตพี่โคจะเอาลูกเล่นใหม่ๆ มาให้พวกเราเหมือนกับว่าจะเอา3แลก1ได้อะไรประมาณนี้ <laughs> เผื่อไว้เผื่อไว้ ก็เดี๋ยว ใช้ตัวร่างอวตารอัพก็แล้วกันนะครับ อัพ skill เลยก็แล้วกัน มา ก็พาทุกคนมาล่า double touch กัน มา ผมมี skill เยอะอยู่ยังไม่ได้เปิดนะ อ่ะ โอ้โห 26 การ์ด 26 skill ลองกดดูก่อนนะ dribbling shot ครับ ผ่าน ล่า double touch กันครับ เอา โอ้โห ทุ่มไกล ทุ่มไกลไม่เอาอะ move เลย ทุ่มไกล ไปต่อฮะ First time shot ครับ เก็บไว้ก่อนนะ ซัมโบโรครับ ยกบอลข้ามหัว เก็บไว้ก่อน skill ครองบอล โอ้โห เอาทุ่มไกลเหรอ ทุ่มไกล หายไปไหนละ ทุ่มไกลเมื่อกี้ blocker ครับ เก็บไว้ก่อนนะ ไหนตัวไหนทุ่มไกล move เลยครับ ทุ่มไกล heading ครับ skill โหม่งบอล เก็บไว้ก่อนเนาะ ได้ใช้แน่นอนครับ heading Fighting Spirit ครับ มาหนึ่งละ เก็บไว้ก่อน Fighting ของหายากฮะ อ้าว <laughs> ไม่เบยังไม่ลบนะพวกนี้ เก็บไว้ก่อน ลาโบน่าครับ ส่วนมากไม่ค่อยมีใครได้ใช้แล้วครับลาโบน่านะ มันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าทำแล้วก็ skill ทำแล้วเท่ จ่ายบอลต่ำระยะไกลครับ เก็บไว้ก่อน Take back skill ไล่บอลฮะ เก็บไว้ก่อน Cut behind turn ฮะ เก็บไว้ก่อน skill ครองบอล โห จะได้ไหมเนี่ย double touch Blocker ครับ skill ดักบอล เก็บไว้ก่อนโอ้ Man marking skill ตัวประกบครับ ยังใช้ได้กับกองหลังนะ กองกลางก็ได้นะ กลางตัวรับไม่มีก็ใส่ไป skill เจ้าเวหาครับ ใส่ได้ทั้งกองหลังแล้วก็กองหน้านะ ร่างอวตารนี่ซื้อ0 บาทนะทุกคน ฟิปแฟบครับ ยังได้อยู่ ฟิปแฟบเก็บไว้ก่อน เอา ร่างอวตารจะหมดแล้วทุกคน Fighting ยังไม่มาเลยฮะเอาโอ้ double touch มาแล้ว yes โอ้โห โอ้โห Fighting มาแล้ว double touch มาแล้วครับทุกคน โอ้โห สวยสวยสวย โอเค เรามี double touch แล้วครับ มา จัดเลยครับ มี double touch แล้วนะ จัดไปครับ จัดไป มี double touch แล้ว นี่ไง สุดท้ายเลยครับ ตัวเดียว double touch โอเค double touch แล้วครับ Fighting นะ Sole Control ครับ Sole Control เอา ตำแหน่งนี้ก็ไม่ต้องเปิดแล้วมั้งตำแหน่ง เอา Sole Control ก่อน เอา Sole Control กับ Fighting นะ Fighting มีแล้วเมื่อกี้ แต่ว่า เราต้องอัพอย่างอื่นด้วย โอเค Double touch Sole Control นะ ต้องมีนะ ถ้าไม่มีนี่แย่เลย โอ้โห โอ้โห ดีนะที่มีอยู่ตัวหนึ่ง มีอยู่ตัวเดียวครับ Sole Control ครับ double touch ครับอ่ะ ตอนนี้เหลืออีก3ช่อง เราจะใส่อะไรดี Fighting ต้องมีนะ Fighting ต้องมีDiving shot number knuckle shot ไม่ยังไม่มีนะ First time shot มียัง First time shot มียัง First time shot ยังไม่มี First Time Shot นะทุกคนมี Rising Shot Long Range Shooting ครับ ต้องใส่ First Time Shot ด้วยนะ เอา First Time Shot แล้วกันนะครับ ยังไงดี อ่ะ มี Sole Control แล้ว หมักเซเทิร์นแล้วกันหมักเซเทิร์น First Time Shot ครับมา หมักเซเทิร์นมีไหมมีเยอะ หมักเซเทิร์นครับ ไป ใส่ไปก่อนเดี๋ยวถ้าไม่เอาหรือว่าไม่ชอบยังไงก็ลบได้นะ <laughs> พวกนี้ แต่ว่าผมก็ใช้อยู่นะหมักเซเทิร์นเป็นบางครั้งครับบางจังหวะเราใช้เรื่อยเปื่อยก็ไม่ได้เนาะ First Time Shot แล้วก็ Fighting นะครับ มา จริงๆก็อยากใส่ให้หมดแหละอยากใส่เยอะๆด้วย แต่มันไม่มีไง มันไม่มีช่องใส่ละ First Time Shot ครับมาใส่ไปก่อน ยิงบอลจังหวะแรกโอ้โหมีเยอะแยะ มีเยอะแยะ มา แล้วสุดท้ายเป็น Fighting Spirit ครับทุกคน เอา Fighting มีกี่ตัวโอ้โหมี2ตัวครับร่างอวตาร โอเค Fighting Spirit ครับ จบ โอเคได้ลองได้ใช้กันครับแค่นี้ จบเลย สวยๆ ดูฮะ skill ที่ใส่ให้ พาเวลเนเวตครับ Double Touch Sole Control หมักไซเทิร์นฮะ First Time Shot แล้วก็ Fighting Spirit ครับทุกคนไปโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้คลิปนี้ยาวมากๆเลยขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างย้ำอีกที บอกกันหน่อยแรงไปไหมแหบไปไหมหรือว่า ใช้ได้ละโอเคละก็เม้นบอกกันได้นะครับติชมได้ขอบคุณมากๆที่ติดตามจนจบคลิปขอให้ทุกคนโชคดีครับเปิดได้ Epic หรือ Showtime ในอนาคตตัวที่ต้องการเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย เกินครึ่งตู้